สำหรับใครนะคะที่มีน้องหมามีน้องแมวเบื่อง่ายทานยาก เวลาจะให้กินอาหารทีต้องออดอ้อนออซ้อต้องเรียกต้องหาต้องอะไรใด ๆนะคะ ยุ่งยากมากเลย หรือใครก็ตามแต่นะคะ ที่ต้องพยายามเปลี่ยนอาหารให้น้องหมาอยู่บ่อยๆนะคะ คุณแม่ขาลองดูตัวนี้ค่ะ เป็นสูตรของบ้านแม่มอเองนะคะ เอาใส่ผสมในอาหารเม็ดอาหารเหลวข้าว หรือว่าจะป้อนอ้ำใส่ปากตรงๆก็ได้ ตัวนี้นะคะช่วยให้น้องหมาทานง่ายทานเยอะขึ้น หมาที่ชอบเบื่ออาหารง่ายๆ ลองใส่ตัวนี้เข้าไป ทานได้ทุกสายพันธุ์นะคะ น้องหมาน้องแมวทานได้ หมาแก่หมาป่วย หมาวัยรุ่นทานได้หมดเลยขนสั้นขนยาวนะคะ ตัวนี้ช่วยให้อยากอาหารและช่วยดูแลขนผิวพรรณเล็บได้ด้วย ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ทานยากเบื่อง่ายนะ คุณแม่ขาลองดูขวดนี้นะ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ หมาแมวทานได้ทุกสายพันธุ์ทุกช่วงวัยนี่กินแบบนี้เลย หาลองดูค่ะ